มีวัตถุประสงค์แค่ว่าอยากให้สื่อสารกับเจ้าของโครงการ ไม่ต้องเป็นทางการนะครับ ไม่ใช่เป็นทางการ เข้ามาที่ไซต์เข้าไปคุยได้นะครับ ถูกต้องนี่ผมไม่ได้พูดนะเนี่ย <laughs> คือไม่อยากให้เจอแบบนั้น ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น แล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ว่าเรากับเจ้าของโครงการแกปมันเยอะไม่ใช่ เรากับเจ้าของโครงการก็คุยกันรู้เรื่อง ไม่ใช่เราเป็นช่างเทคนิคหรือเป็นวิศวกรแล้วเราไม่คุยกับเจ้าของโครงการ มีแต่ PM เท่านั้นที่คุยกับเจ้าของโครงการไม่ใช่ ผมว่า ถ้าเป็นเจ้าของโครงการนี้เขาอยากคุยกับเราไหม
เขาก็อยากคุย
อยากคุยใช่ไหมครับเขาคงไม่ได้คิดว่าเฮ้ยนี่มันช่างเทคนิคไม่รู้เรื่องอะไร ผมว่าเขาไม่คิดนะ
ไม่รู้อาจจะมันมีก็ได้ แต่ถ้ามองภาพว่ามันอาจจะมีก็ได้เนี่ยอาจจะมีก็ได้ แล้วอย่างช่างเทคนิคที่มันเจอปัญหาอย่างนี้เราจะแก้ยังไงสมมติเราต้องการสมมตินะถ้าเกิดว่าเราอยู่ owner เข้าไปเราเดินหา แล้วก็เดินหนีสมมติเดินหนี มันคิดได้หลายอย่าง
อย่างน้อยแค่เราสวัสดีเขาว่าผมว่าเราก็จะรู้แล้วแหละว่าเขาจะเดินหนีหรือจะเดินอยู่กับเรา
ก็เนี่ยสมมติเนี่ย
ถ้าเขาเดินหนีก็ปล่อยเขาไปก็ได้ครับ
มันก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะมันหลายอย่างอะไรพวกนี้
ครับครับ แต่เพียงแต่ว่าให้เราเปิดทางเข้าไปหาเขาก่อน เราเปิดทางเข้าไปหาเขาก่อน เปิดทางเข้าไปหาอาจจะได้ดีหรือไม่ดีก็ได้นะถ้าไม่ดีแล้วก็แล้วแต่ดุลพินิจเราแล้วแหละว่าตอนนั้นเราจะทำอย่างไร เพียงแต่ว่าตอนนี้ให้เรา ปฏิบัติของเราตัวเราก่อนว่าเปิดทางเข้าไปหาเขาก่อน ว่า แล้วเราก็สานต่อว่าเราจะคุยอะไรกับเขาซึ่งเขาก็จะคุยกับเราแค่3เรื่องนี่แหละ ที่เป็นเรื่องหลักนะครับส่วนเรื่องสัพเพเหระก็คุยกันได้เพราะว่าผมต้องการแค่อะไรต้องการแค่ว่ามีการสื่อสารในทุกระดับชั้นเพื่อให้เรื่องที่มันแรงๆแล้วมันเบาลงไปแค่นั้นเองวัตถุประสงค์ต้องการให้เรื่องที่มันจะแรงแล้วมันเบาลงไปเพราะว่ามีการพูดถ้าเกิดมีการสื่อสารกันในระดับแรกเนี่ยเขาก็จะเบาลงไปนะผมว่าเขาจะเบาลงไปนะเช่นเขาเห็นว่างานไม่มีคุณภาพถ้าเราเข้าไปแล้วเราบอกว่าผมแจ้งผู้รับเหมาแล้วเขาจะโอเคไหมเนี่ย โอเค ถ้าเราบอกว่าอยู่ระหว่างดำเนินการอยู่เขาจะโอเคไหมข้อไหนดีกว่ากันไม่รู้ข้อหลังดีกว่า <laughs> ข้อแรกถ้าไม่ดีไม่ดีเพราะอะไร
แจ้งแล้วผู้รับเหมาไม่แก้ไขแสดงว่าเรา pressure ไม่ดี
อาจจะ แต่เขาอาจจะยังไม่ดำเนินการก็ได้นะในขณะที่เราพูดเราบอกว่าเขากำลังดำเนินการแต่มันอาจจะยังไม่ดำเนินการก็ได้ใช่ไหมครับ
พอ owner เดินไปถึง
อ่าใช่ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ซึ่งเราอาจจะยังไม่ได้สั่งเลยก็ได้นะถูกไหมเราก็ อาศัยเขาชี้จุดเหมือนกันใช่ไหมก็อันเนี้ยพอเราเข้าไปแบบเนี้ยมันก็แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้าไปเลยอ่ะบางทีมันประชุมปุ๊บมันก็ควันขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่
หรือไม่ก็เข้าไปเสร็จแทนที่จะเป็นควันอย่างเดียวเป็นไฟเลยว่าก็แล้วแต่แล้วนะ อย่างนี้ต้องนัจจะต้องพิจารณา
ที่มันมีอันหนึ่งนะฮะการสื่อสารระหว่างข้างล่างกับข้างบนน่ะ
ครับ อืม
บางทีข้างบนเขางานยุ่งเขาขาดการสื่อสารเขาประชุมตลอดเลยเรียกว่ารับจ้างประชุมเช้ากลางวันเย็นเลยอ่ะ
อืม อืมครับ
ข้อมูลหายขาดช่วงไปตรงเนี้ยคนหน้างานจะเดือดร้อนเหมือนกันเวลาจะรายงานไปบางทีเขาเปลี่ยนแปลงตอนเช้าพอบ่ายมาอ้าวเฮ้ยทำไมยังไม่ทำ
อืม
อ้าวผมเพิ่งรู้เพิ่งเดินมาเนี่ย owner เพิ่งเดินมาว่าออกมาแล้วก็ถามว่าไอ้นี่เปลี่ยนแปลงยังนี่ทำยังเนี่ยตัวนี้ผมเคยเจอเหมือนกันนะ
อืมครับ
คน owner มาถามผมเฮ้ยช่างตัวนี้มันเปลี่ยนนี่แล้ว ข้อมูลนี่เหรอเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บนึงนะ
อืมอืม
ไปเช็คโอ้โหเพิ่งสั่งกันเมื่อเช้าแล้วจะเอาเลย
อืมอืม
เนี่ยผมเคยเจออย่างนี้หลายครั้ง
อ่าครับก็พวกเซ็นทรัลนะมั้ง
ผมเจอของไทยรัฐ
อืมครับ
นะ
ครับ ก็จะเจอว่าสั่งเมื่อคืนเช้ามา
เช้าเอ้ยทำไมยังไม่ทำ
ทำไมยังไม่ทำสั่งเช้าบ่ายทำไมยังไม่ทำ
สั่งแบบเหล็กเนี่ยสั่งแบบเหล็กแบบเหล็กเขาเปลี่ยนแบบแล้วทำไมยังไม่มาโอ้เฮียสั่งเมื่อเช้านี้แล้วพรุ่งนี้เฮียจะเอาเป็นอาทิตย์นะสั่งของอ่ะ
อ่า อ่าครับ อืม อืมอืมอืมครับ
แต่มันก็มีวิธีพูดของเขาเหมือนกันว่าเพิ่งได้ดำเนินการแล้ว
ครับครับ อืม
ว่าเรื่องนี้กำลังดำเนินการมาถึงอีกประมาณ7 วันถึงจะของจะเข้ามา
อืมอืมอืม
แต่บางทีก็ชวนๆเหมือนกันหาสั่งเมื่อวานจะเอาวันนี้
<laughs> แล้วถ้าเกิดผู้รับเหมาเขาจะไม่ทำได้ไหม
ไม่ทำได้ไหมจริงๆแล้วไม่เคยมีเจ้าไหนไม่ทำทำตลอดเลย
ทำตลอดใช่ไหม
ทำตลอด
สั่งเช้าบ่ายก็ทำ
พยายามทำให้
อืมครับครับ
ก็จัดงานภายในไซต์ว่าตัวนี้สำคัญกว่าก็ถึงเข้ามา
อืมอืมครับ
คุยเราคุยกับคนผู้รับเหมาเฮ้ยตัวนี้ขอก่อนนะเพราะนายพรุ่งนี้จะมาเดินดูอีกรอบนึง
อืมครับ อืม อืม
ตั้งไม้แบบตัวนี้ให้ดูก่อนเป็นไง
ครับ เพราะจริงๆมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าเรื่องถ้าเราทำงานเอกชนอะทำงานเอกชนจะเหมือนอย่างที่พี่เขาว่าอย่างเงี้ยอย่างพวกเราทำอย่างเงี้ยสั่งเช้าเอาบ่ายสั่งเมื่อคืนเอาตอนเช้านะครับไอ้ลักษณะแบบเนี้ยถ้าเราไปถ้าอีกหน่อยงานเราเป็น งาน infrastructure งานที่เป็น งบอะไรทั้งหลายแหละที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ๆอะ สั่งเช้าได้บ่ายได้ไหมมันจะไม่ได้แล้วนะมันจะไม่ได้แล้วนะมันจะไม่ได้แล้วนะมันจะมีกระบวนการของมันนะเพราะว่าสิ่งที่กำลังสั่งคือสิ่งที่มันกระทบเรื่อง ค่าใช้จ่ายกระทบเรื่องเวลาไหม เวลาก็มีถูกไหมเวลาก็มีด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลาเรา ทำงานเนี่ยก็ต้องดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยอยู่ในกรอบของการทำงานลักษณะแบบไหน ถ้าเราทำงานในกรอบของเอกชนที่ต้องเร่งรัดงานก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้สั่งเช้าก็ต้องทำบ่ายสั่งเมื่อคืนก็ต้องทำเช้าแต่ถ้าเป็นงานในกลุ่มที่เป็นราชการหรือรัฐวิสาหกิจถ้าเราเข้าไปทำจริงๆอ่ะสั่งเช้าได้บ่ายไหม ไม่ได้ สั่งเช้าอาจจะได้เดือนหน้าก็ได้นะ เพราะมันมีกระบวนการของมันแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเร่งมากๆเผลอๆเราอ่ะ เจ็บแล้วก็จะผิดด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อที่ควรระวังว่าถ้าในโอกาสข้างหน้าเราได้ไปทำงานในส่วนที่โตๆขึ้นไปหมายถึงว่างานในที่มันเป็นงาน infrastructure หรือที่มันไม่ใช่งานห้างสรรพสินค้าไม่ใช่งานที่เป็นแบบเอกชนทั่วๆไปนะครับ เพราะไอการสั่งเนี่ย แล้วมีผลกระทบกับเรื่องเงินและเรื่องเวลาเนี่ยบางทีเราสั่งไม่ได้แต่ทุกวันนี้ที่เราทำกันอยู่เนี่ยเราสั่งได้ไหมสั่งได้แค่ได้รับเสียงจากโทรศัพท์มาก็สั่งไปด้วยวาจาก็ทำได้แล้วใช่ไหมครับแต่สิ่งที่สั่งแล้วทำไปแล้วเนี่ย ต่อรองราคาง่ายหรือยาก ยากเพราะว่าอะไรเพราะว่าทำไปแล้ว
ทำไปแล้ว
เอ้ยทำไมทำไปแล้วคนทำต้องเสียเปรียบสิแต่มันบางทีมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม เป็นผู้รับเหมาก็สั่งอุตส่าห์ทำให้แทนที่จะคิด100 บาทกับคิด200นะครับใครได้เปรียบใครเสียเปรียบไม่รู้เจ้าของงาน ผู้ consult เสียเปรียบไหม
โดนด่านิดหน่อยผู้รับเหมาด่า
ผู้รับเหมาด่าว่า
ตอนสั่งอะสั่งจังคิดตังค์ไม่ก็จะให้
ตัดราคาอีกตัดราคาอีก
จะตัดราคาอีก ถ้าไม่ตัดราคาโดนใครด่า
คนเ
โดนเจ้าของด่า รับหน้าที่มาโดนด่าอย่างเดียว ต่อนะครับ เจ้าของโครงการเข้าใจว่าเราทำอะไร อันนี้เราไปแล้วมั้งนะ เราเข้าใจว่าเราทำอะไร เจ้าของโครงการนี้เวลาเขาเข้าใจว่าเราทำอะไรนี่เขาเข้าใจจากไหนเขาเข้าใจจากไหนเขารู้ได้ไงว่าเราจะไปทำอะไร ผลงานตะกี้ที่บอกว่า เราเข้าไปก็ควบคุมคุณภาพบริหารงานให้จบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเขา
ใช่สรุปผลงาน
เจ้าของงานนี่เขาเข้าใจว่าเราทำอะไรนี่เขาเข้าใจไปเองไหมเข้าใจไปเองไหมหรือว่า
PM ไม่ใช่
มีอะไรครับ
ก่อนเขาจะจ้างเรามาเนี่ยเขาต้องรู้แล้วว่าเขาจะให้เราไปดำเนินการอะไร
อืมก่อนที่เขาจะจ้างเรามา
เป็น PM หรือ PM ด้วย ครับผม
เขาจะต้องบอกเรา
ครับ
ว่าให้เราทำอะไร หรือว่าก่อนที่เขาจะจ้างเรามา เราจะบอกเขาว่าเราจะ
ใช่ใช่
ทำอะไรตกลงเขาใครบอกใครกันแน่เอา
จริงจริงๆนะเขาต้องบอกเรานะว่าเราจ้างแต่เราอ่ะบริษัทเราอ่ะจะต้องบอกเขาว่าบริษัทเราเป็น
คิดว่า อืม
PM ด้วยและเป็น CM ด้วยนะจะ PM อย่างเดียวก็ได้
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
เขารู้อยู่แล้วแบบเซ็นทรัลอย่างเงี้ย
อืม
เซ็นทรัลที่เขาทำอยู่
อืมอืม เพราะเขาจะรู้ว่าเราจะทำอะไร พอเขารู้ว่าเราจะทำอะไรเขาถึงจะคิดถูกว่าเขาจะจ่ายให้เรา เท่าไหร่ ถูกไหม เราต้องรู้ว่าเราจะทำอะไร เราถึงจะคิดตังค์เขาถูกว่าเราจะคิดเขาเท่าไหร่ถูกไหมครับ ถ้าเป็นตัวเราก็เหมือนกันเวลาเราตกลงค่าจ้างตัวเรา ตกลงค่าจ้างกับบริษัทเราก็ต้องรู้ว่าเราจะทำอะไรในเงินเดือนเท่านี้ใช่ไหมครับ บริษัทเขาก็ต้องรู้ว่าเราต้องทำอะไรในเงินเดือนเท่านี้ใช่ไหมครับอันนี้กำลังจะสื่อสารว่าต่างฝ่ายต่างก็ต้องเข้าใจไม่ว่าจะเป็นองค์กรกับบุคลากร หรือว่าเจ้าของโครงการกับบริษัทเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปทำงานในไซต์ เราควรจะเข้าใจว่าเราต้องทำอะไรหรือว่าเราควรจะเข้าใจว่าบริษัทเราทำอะไรเข้าใจคำถามไหมครับเจ้าของโครงการเขาจะคิดว่าคุณทำอะไรหรือเจ้าของโครงการเขาจะคิดว่าบริษัททำอะไรเวลาเขาจะตำหนิเรา
เข้าใจบริษัทมากกว่า
บริษัทมากกว่าใช่ไหมครับ
เขาไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลเขาไม่รู้เลยซ้ำไปว่าไอ้นี่คือตำแหน่งอะไรมันมาทำอะไรในไซต์รู้แต่ว่าไอ้นี่อยู่
อืมอืม อืม
consult แล้วกัน
ครับ
เขาเข้าใจแค่นั้นนะ
เขาด่า
แล้วก็ด่าครับผม
บริษัท
ครับ
เขาไม่ได้ด่าคน
ครับ
ไอ้มุมที่เราคิดเราคิดแบบนั้นหรือเปล่า
ถ้าเป็นผมผมจะคิดว่าตัวเองจะต้องทำอะไร
ตัวเองจะต้องทำอะไร
แต่ว่างานบริษัทต้องทำอะไรบ้าง
ครับตัวเองจะต้องทำอะไรถูกไหมครับ ตอนนี้ความคิดจะ ตรงกันไหมระหว่างเรากับเจ้าของโครงการเห็นไหม
ไม่
ไม่ตรงนะไม่ตรงนะเห็นไหมครับไม่ตรงนะ เจ้าของโครงการตัวแทนเจ้าของโครงการใครก็ได้เข้ามาเนี่ยเข้ามาหนึ่งคนปุ๊บ เขาเจอหน้าสมมติเจอหน้าเดชาเขาจะคิดไหมว่าเดชาทำอะไรเขาไม่คิดถูกปะเขาจะคิดว่าบริษัททำอะไรแต่สิ่งที่เดชากำลังคิดกับเขาเดชากำลังคิดว่าตัวเรา ทำอะไร เห็นไหมมันจะไม่ตรงกันแล้วเห็นไหม นะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำให้เจ้าของงานเขาพอใจอ่ะเราก็ต้องรู้แล้วว่าเขาคาดหวังอะไรเขากำลังคิดอะไรเพราะฉะนั้นเขากำลังคิดอีกเรื่องนึงเขากำลังคิดว่าบริษัททำอะไรนะเขาไม่ได้คิดว่าตัวเราทำอะไร แล้วอย่างพี่บอกว่าพี่คิดว่าพี่ทำอะไรถูกไหมเหมือนกับส่วนใหญ่คนก็บอกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดใช่ไหมแล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดถ้าสมมุติว่าเป็น project manager คิดแบบพี่ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ถูกไหมครับไม่ได้ไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราผมถึงบอกว่าเวลาเจ้าของโครงการเขาเข้าใจว่าเราทำอะไรเนี่ยเขาเข้าใจจากที่เราบอกเขาว่า เราจะทำอะไรบนค่า จ้างเท่านี้ ตะกี้ที่เราบอกว่า1 ล้าน สมมติเดือนละ1 ล้านเจ้าของงานเขาต้องคิดว่าไงโอ้เดือนละ1 ล้านทำอะไรบ้างวะ ถูกไหมครับทำอะไรบ้าง ซึ่งสิ่งที่เราจะทำอะไรบ้างนั้นน่ะ บริษัทเราจะทำอะไรบ้างนั้นน่ะมันต้องสอดคล้องกับสิ่งที่บุคลากรเรา กำลังทำแล้วถ้าบุคลากรเรามีความคิดเดียวกับที่บริษัท บอกเขาว่าจะทำอะไร ความต้องการหรือความพอใจมันก็จะตรงกันนะ ถูกไหมครับ แต่ตอนนี้บางครั้งเจ้าของงานเขาไม่ค่อยพอใจเขาไม่ได้พอใจเขาไม่ได้ไม่พอใจเป็นรายบุคคลถูกไหมเขาไม่พอใจในเรื่องของการบริการทั้งหมดถ้าเกิดเขาไม่พอใจขึ้นมาถูกไหมครับเพราะว่าการบริการที่ออกมาแล้วมันไม่ตรงกับสิ่งที่ตกลงไว้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูว่า
มันก็ต้องดูเรื่องผลงานที่สุดท้ายผลลัพธ์คือผลงานที่ออกมา
อืม อืม ผลงานดีเช่น
ดีก็โดนจับ ก็มีหลายอย่างหลายกรณี
ผลงานดีสมมุติว่า
เจ้าของ happy หมายถึงว่า
สมมุติเทคอนกรีตมาเอาง่ายๆ เป็นโพรงผลงานดีไหมไม่ดีเจ้าของว่าผู้คุมงานได้ไหม
ครับ
ว่าเราได้ไหม
ได้
เราจะตอบว่า